มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูข้าวมันไก่อีกแล้ว นี่ก็เป็นเมนูที่เอื้อยเฮ็ดดุคือกัน ต้มน้ำ ฮากผักชี กระเทียม พริกไทย คนอร์ เกลือ น้ำตาล ผงซุป ฟักแฟงใส่ลงไป ต้มตุ๋นไปบัดเนี่ย พอน้ำเพิ่นฟดก็ลดไฟลงให้เหลือกลางถึงอ่อน แล้วจั่งใส่ไก่ลงไปจ้ะ ต้มไว้จัก 20 นาที แล้วจั่งใส่หนังไก่ ตับ เครื่องในมันลงไป แล้วก็ต้มไฟอ่อนไปอีก 20 นาทีจ้ะ สุกแล้วก็ตักไก่มาน็อกน้ำเย็นทันที ต้มไฟอ่อนแล้วเอามาน็อกน้ำเย็นสิเฮ็ดให้ไก่เฮานี่นุ่มชุ่มฉ่ำจ้ะ ในส่วนของข้าวมันไก่นั้น มื้อนี้เฮ็ดแบบสูตรเต็มเลย สูตรแซ่บเลยว่าซั่นเถาะ มันไก่ ขิง ฮากผักชี เอาไปผัดเจียวน้ำมันออก แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้เพิ่นหอม ตามด้วยข้าวเอาไปผัดเลยจ้ะ ข้าวสารข้าวเจ้านี่เด้อ ผัดแล้วก็เอามาหุง น้ำก็น้ำต้มไก่นั่นล่ะจ้ะ ต่อมาในส่วนของน้ำจิ้มนั้น มื้อนี้สิบ่ปั่น สิตำเอา ตำกระเทียมให้แหลก ตามด้วยขิงแล้วก็บักพริก ตำต่อไปให้เพิ่นแหลกจ้ะ กะว่าแหลกได้ที่ละ ก็ใส่เต้าเจี้ยวตามลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำส้มสายชู แต่งรสด้วยซีอิ๊วดำ เอาสากนวลๆ เพิ่นอีกให้เพิ่นเข้ากัน อย่าลืมผงนัว แล้วก็บาดสุดท้ายน้ำต้มสุกใส่ลงไป โคเลโคเล ตักใส่ถ้วย มันสิเป็นจงเล้งอยู่ก็เพิ่มพริกซอยแล้วก็ขิงซอยลงไปตื่ม มันก็สิพอดีจ้ะ ข้าวก็สุกพอดี เปิดออกหอมทวนโลด ไก่ต้มก็เป็นตานุ่มชุ่มฉ่ำคัก เอาไก่มาทำการเลาะกระดูกออก แล้วก็สับเป็นตอนใหญ่ๆ โลด ออปชั่นเสริมก็สิมีหนังไก่ เครื่องในไก่ ตับไก่ กึ๋นไก่นั่นล่ะ เอามาโปะใส่ข้าวมันไก่หอมๆ นี่ โอ้ ซาร่า อย่าบอกว่าถาดนี้เธอกินคนเดียวนะ กินคนเดียวก็สิเป็นหยัง จอดเฮ็ดกินเอง สิกินเป็นถาดเป็นกะละมังก็ได้ตั๊ว ฝั่งหนึ่งราดซีอิ๊วหวานนี่ก็สิแซ่บแบบเด็กน้อย อีกฝั่งราดน้ำจิ้มไก่ก็สิแซ่บแบบผู้ใหญ่ สวบเข้าไป โคตรแซ่บ เวรี่กู๊ด